สบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ของบ่าวแอร์ไซบุรีพี่น้องเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยหรือว่า FC พ่อแม่พี่น้องที่ว่าน่าฮักของบ่าวแอร์ไซบุรีเนาะพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็เป็นครั้งแรกของบ่าวแอร์ไซบุรีเนาะทีมงานพามาหาทาง ไอ้สาวพม่าเนาะที่ว่าได้แฟนอยู่ลาวหรือว่าผัวอยู่ลาวพี่น้องเนาะบ่าวแอร์ก็บ่เคยมาหาเอื้อยเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเอ้ยก็ทีมงานเฮาพามาแล้วก็ทางบ่าวแอร์ไซบุรีก็สิลองมาสอบถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่า เป็นจังไดเนาะว่า จะได้ตกลงปลงใจกันมาอยู่ทั้งฝั่งลาวแล้วก็มีแฟนเป็นคนลาวหรือว่าผัวเป็นคนลาวพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องก็บ่ว่าหลายอย่าห่างเนาะก่อนอื่นก็ฝากพี่น้อง FC เนาะ ที่ว่า <coughs> เข้ามาคอมเมนต์บ่อยเนาะก็คอมเมนต์ให้มันแบบ สร้างสรรค์แหน่พี่น้องเนาะ คือบางคนก็ว่าบ่อยนะห่างหายไปไสแหน่ คือแล้วก็คอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีแล้วก็มีดีแน่บ่ดีแน่พี่น้องเนาะก็คือคอมเมนต์ที่ว่า บางคนก็ถามหาบ่แอก็บ่แอก็บ่ได้ไปไสเนาะบ่แอก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะเฮ็ดอยู่ก็บ่ค่อยได้ออกมาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้ก็บ่แอก็บ่ได้คาดหวังในยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์เนาะพี่น้องเพราะว่าบ่แอก็มีเงินใช้เงินจ่ายอยู่แต่ละอาทิตย์เนาะพี่น้องหรือว่าแต่ละเดือนบ่แอก็บ่ได้เอาเงินจาก YouTube แล้วก็ บ่ได้หวัง <coughs> ได้เงินจาก YouTube เนาะแต่ว่าบ่แอมาถ่ายกับแบบใจบ่แอมักแล้วก็มาถ่าย FC พ่อพี่น้องแล้วก็คิดฮอด FC พ่อพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะแต่ว่าสำหรับที่ว่า FC ที่ว่า ไอ้คอมเมนต์ดีๆนะฮักแพงบ่อยก็ฮักแพงหมดทุกคนเนาะถ้าท่านใดแต่ว่ามาคอมเมนต์ที่ว่าบ่ดีกับบ่อยนะคือบ่อยก็บ่สนบ่แคร์เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใครจะคอมเมนต์ใดๆก็ได้เนาะแต่ว่า เบิ่งคลิปให้มันจบหรือว่าอิหยังก็ได้เนาะพี่น้องแล้วจังคอมเมนต์ก่อนก็ได้พี่น้องจังค่อยคอมเมนต์มาหาบ่อยเนาะเพราะว่า เบิ่งคลิปบ่จบแล้วบางทีมาคอมเมนต์ก่อนบัดนี้นะก็สิเสียหายๆพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่อยนะบ่สนคนที่ว่าคอมเมนต์ที่บ่ดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าบ่อยแค่ คนที่ว่า FC ที่ว่าคอมเมนต์ดีๆนะฮักเนาะพี่น้องบ่อยแค่ ถ้าว่า FC ท่านใดแต่ว่าคอมเมนต์บ่ดีนะคือบ่อยก็บ่จงอีกเนาะบ่อยก็ต่อต้านอยู่แล้วพี่น้องเนาะว่ามาคอมเมนต์ในบ่อยเสียหายพี่น้องโอเคพี่น้องบ่อะไรจ้ะ <laughs> ขอโทษพ่อพี่น้องที่ว่า FC ที่ว่า เพิ่นดีต่อบ่แอนะฮักแพงบ่แอพี่น้องเนาะ ก็ต้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องมื้อนี้บ่แอไซบุรีต้อง ไอ้สิพาไปสบายดีทั้งครอบครัวเอื้อยเพิ่นกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเลยนะไป
สบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
เนาะ
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
เอื้อยมีชื่อเสียงเรียงนามว่าจังไดเนาะนี่ ลืมแล้ว แล้วถามอีก
บ่ได้เข้ามาโดนพุด
อนุญาตถามเพิ่มเติมเนาะ
เอื้อยชื่อจังได
ชื่อภาษาพม่าฮะ
ชื่อโดย
ชื่อในนี่โดดเอง
ชื่อลาวเฮานี่แหละ
แต่ชื่อเล่านี่
ชื่อจิ
ชื่อจีเอื้อยจี
ชื่อกี้
ภาษาลาว
โตยัง
ภาษาพม่าเด้
ตัวกอไก่หรือตัวจอจอก
กอไก่กอไก่
สระอิจอจิกิหรือจิ
จิจิ
จิ
จิโอจอจอ
จิ สระอีไม่โทเนาะ
อ่า
ใช่ตัวจอจอก
จอจานจอจานสระอี
กันตัวไทยเนาะ
อ่า
เฮ้ยสิให้เฮียบอสถามเรื่องราวก่อนเพิ่นสิได้พบกันกับผัว อยู่ลาว
ลาวเนาะ
แม่นอยู่ไทย
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมเลยเนาะอัน เรื่องราวมันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะจั่งได้ผัวลาวนี่เนาะ
ไปพ้อกับผัวอยู่กรุงเทพ
อ๋อเฮ็ดงานบ่
โดย
อ๋อ
ไปพ้อกันอยู่กรุงเทพเฮ็ดเวียก
เฮ็ดงานหยังเอ่ย
เฮ็ดงานขายมาไม้ข้อย
ฮะ
ขายผลไม้
โอ
ขายผล้ไม้
ขายหมากไม้เว้า
โดย
โดย
ภาษาลาวเราเนาะ
โดย
แม่
<laughs> ขายผลไม้
ไม่
อ๋อผัวเจ้าก็ยังกันขายหมากไม้คือกันบ่
บ่เพิ่นหาขายกับข้าว
โอ้
อยู่ใกล้ๆกันหั้นน่ะ
จักปีละแต่เจ้าตอนน่ะ
พ้อกับผัวฮะ
โดย
แม่น
2 ปี 3 ปีนี่
บ่นะอายุแต่เจ้า
บ่แม่นอายุ
อายุฮะ
เด้อ
แม่น
40 ปลายแหละ
โอ้
ตอนแรกๆตอนที่เจ้าไปพบกับผัวตอนพบฮักกันน่ะนะ
แม่นตอนล้มกันว่าซั่นไปตอนให้เจ้าล้มกันแรกๆนะแต่เจ้าน่ะ
พบพ้อกันใหม่ตอนจักปีเอ้ย
แม่น
ปีหนึ่ง
บ่แม่นประมาณนั้นนะอยู่แบบคบหา
เจ้า
ตอน
ดูใจ
คบ
แต่เจ้าชาวปลาย
กันมาแล้วตอน
เออ
ทำอิฐทำอ
20 ปลายประมาณนั้นแหละ
จักปีแล้วเจ้าอั่นคบกับผัวเจ้ามา
อ๋อ
อยู่นำกันซะเนาะ
มาอยู่พี่ฮะ
แม่น
ทั้งอยู่พุ่นพร้อมนะ
ประมาณ10 ปลายปีแหละ
โอ้
มีลูกจักคน10ปลาย
มีลูกสองคน
ลูกสองคนแล้ว
เนาะ
มากรุงเทพแต่หึงแล้วเนาะมาแต่ผู้สาวผู้ก็ถ้ารวมกันแต่ผู้สาวก็ประมาณ20 ปี20 ปลายปีแล้ว
โดย
ทั้งญาติผู้ใหญ่ทั้งญาติผู้ใหญ่ของเอื้อยเพิ่นก็ยินดีเห็นดีเห็นงามบ่มาเอาผัวลาวนี่เนาะ
เขาก็รู้จักอยู่ว่ามาอยู่พี่ เขา
ซุมื้อยังติดต่อกับทางญาติพี่น้องทางพุ่นบ่
บ่พ่อแม่ก็ตายเบิดแล้ว
เอา
บ่ได้มีหนึ่งเหลือแต่เอื้อยน้อง เอื้อยก็ตายแล้วนะเหลือแต่อ้ายกับน้องชายแล้วก็ข้อยสามคน
แต่ก็ยังได้ติดต่อกับเพิ่นอยู่บ่
คุมื้อนี้ก็ติดต่อกับหลานสาวอยู่กรุงเทพผู้อยู่กรุงเทพนะ
อ๋ออยู่กรุงเทพยังติดต่อกันเนาะ
ลูกพี่สาวหั้นนะ เพิ่นติดต่อมาหาแล้วเด้เฮ้เบาพรมาสัมภาษณ์เด้
โอ้ โอ้
เพิ่นเห็นข้อยแล้วก็ติดต่อมาหาแล้วคุมื้อนี้
หลังจากที่เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็ติดต่อมาหา
โดย
ยังดีนะยังมีทีมงานยูทูบเบอร์เอาแบบมาถ่ายแล้วจะได้คนบ่รู้จักพี่น้องพี่หยังก็ได้รู้จักกันเนาะ
ติดต่อหาหลานสาวได้แล้วตอนนี้ฮะ
โอ้ก็ดีใจนำเนาะได้ติดต่อกันมา
เพิ่นก็ค่อยโทรมาหาอยู่โดย
แล้วเจ้าคิดจะกลับบ้านกลับเมืองอยู่บ่
แล้ว
บ่เมือก็มันยามแหละบ่อยากเมือนะ
โอ้บ่อยากเมือแล้วตอนนี้น่ะแปลว่าติด
มีครอบครัวอยู่ที่เนาะ
แอ้ แปลว่า
อยู่กับลูก
อยู่ลาวก็
เจ้า
สบายใจดีเนาะแบบ
โดย
ติดแล้วนะอยู่ลาวก็ได้
โดย
เฮ็ดได้จั่งลมมาแบบว่าเข้าใจภาษากันนะแรกๆน่ะเนาะเจ้าเฮ็ดได้จั่งเว้าลาวเก่งแท้
โอ้ยแต่กี้นี่ก็เฮ็ดเวียกก็อยู่นำกันกับคนลาวนี่แหละ
เออ
เพิ่นเว้าแล้วก็เราก็จื่อเอา
โอ้
เนาะแบบว่าเจ้า
บ่ตอนเจ้าจีบกันใหม่ๆเจ้าสิเว้าไทยบ่
เว้าภาษาไทย
อ๋อ
อ่าคุยกันภาษาไทย
โดย
จั่งซี้นี่เองเนาะ
อ่า
และค่าสินสอดค่าดงค่าดองได้เว้ากันจั่งใดเนาะ
บ่มี <laughs>
อ๋อแบบว่า
ฮักกันด้วยใจ
แต่
อ๋อ
แต่ชามาอยู่ประเทศเราบ่
ตกลงปลงใจกัน
แม่นตกลงปลงใจกัน
มีค่าสินสอด
แล้วอุดรูดเลย
แล้วก็
แม่น
มา
มาอยู่นำ
บ่ได้เว้า
ครอบเดียวกัน
กันเลย
ฮอดสินสอดโลด
อาดลาดอาดลาดอย่าว่าว่าอูดดูด
โอ้ <laughs> โอ้สุดยอดเลยเนาะ
โอ้จะหัวอยู่หั่นเนาะไอ้บอสเนาะ
แม่น
ถ้าก็คนลาวกับคนลาวเอากันก็มันก็ค่าสินสอดค่าสินสอดมันก็มีหั้นแหละเนาะ
อ๋
อันนี้
แต่ว่า
อ
บ่
ค่อย
เอื้อยยังว่ายังบ่จักชัดปานใดเนาะ
ได้เอื้อย
ว่าลาว
แต่ว่าเว้าบ่แจ้งบ่
คนลาวต่อคนลาวเอากันก็เป็นบางคู่เอื้อยบางคู่ก็เพิ่นก็บ่ได้มีค่าสินสอดก็มีบางคู่ก็มีเนาะ
ต้องเสียเนาะเสียเงินเสียคำ
เอาแล้วเอื้อยแล้วมาอยู่บ้านนี่แบบฮีตคองประเพณีคืออั่นผู้ใหญ่คือว่าไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ได้ทักทายถามอิหยังบ่
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่
เอ้าคุมื้อนี้ก็ เขาก็รู้จักอยู่พ่อบ้านพ่อลูกพ่อบ้านแล้วรู้จักเบิด
อ๋อ
เพราะว่า
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังแม่นบ่
เขาก็ฮัด เขาบ่ได้เว้าหยัง
คือว่า
แล้วบัดนี้ถ้าข้อยอยู่พี้แล้วก็คือ
เป็นคนอยู่พี่เลย
สำมะครัวเป็น สัญชาติลาวเลยหั้นนะ
โอ้เป็นใบ
อืม
เขาจะเฮ็ดใบอันนั้นให้
สำมะโนครัวเรียบร้อยบ่
คุมื้อนี้ฮะแต่ยังไม่ทันได้เฮ็ด
อ๋อ เพราะว่า
เขาจะให้เฮ็ดนั่นนะถ้าอยู่แล้วก็เขา
โดย
ว่าง่ายมาเป็น
จะให้
ภาษาลาว
ครอบครัวของผัวเจ้าเลย
โดย
อ่าง่ายเด้อ
ก็
มาเป็น
ดีแล้ว
ง่ายก็ง่ายก็ง่าย
สัญชาติลาวเลยบ่
โดย
สุดยอด
อันนั้นแหละค่อย
สุดยอดจริงๆ
ว่าพ่อบ้านน่ะเพื่อถามนะคะเพื่อถามว่าเพื่อเห็นคลิปข้อยหั้นนะเพื่อถามว่าเขามาสัมภาษณ์น่ะ เขามาสัมภาษณ์เจ้าน่ะไม่ได้แจ้งพ่อบ้านบ่ว่า บ่แล้วว่ะเขามาสัมภาษณ์แนวใดใครติดต่อมาให้ข้อยก็บ่รู้จักข้อยว่าซี้แหละ
สัมภาษณ์เรื่องราวอันนั้นชื่อเนาะ
เออว่าเพื่อคือซุเจ้านี่เนาะมาสัมภาษณ์ข้อยแบบซี้หั้นน่ะแล้วก็ต้องไปแจ้งเพิ่นก่อนให้เพิ่นรู้จักนำ
บ่ได้ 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 แม่
ซี้หั้นน่ะ
แม่นแม่นถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเอ้ยว่าถูกต้องแล้วเนาะ
มาสัมภาษณ์เรา
แม่น
คือเฮามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ผิดเพิ่นเด้เนาะ
บ่ได้ โดย
แม่น
เพิ่นว่าซี้แล้วบัดนี้ตำรวจหาอยู่ผู้อยู่ในเมืองหั้นแล้วก็มา
เขาลงมาเนาะ
ลงมาหาเลา
โอ้
บัดนี้ฮะ สั่งการว่าเพิ่นหั้นบ่ได้รับผิดชอบหั้นน่ะ อันนั้นแหละข้อยก็เลยจะบอกซุเจ้าว่าถ้าซุเจ้าอยากมาสัมภาษณ์ข้อยน่ะมาได้แต่ว่าต้องผ่านลาวก่อน
ใบอนุญาตก่อน
อ๋อ
แจ้งลาวก่อน
เนาะ แม่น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 ต้องไปแจ้ง
ให้เรารู้จักหั้นน่ะ ซี้แหละ
แม่นแล้วถูกต้องแล้ว
บ่แต่ก่อนเราเห็น
แต่ว่าแม่นแต่ก่อนพุ่นน่ะ
แม่น
ว่าเรื่องราวมันอันนั้นแล้ว
ซุมื้อนี้เพิ่นก็เดินเรื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปแนวใดมาแนวใดเราถามไปซี้หั้นน่ะข้อยก็บ่รู้จักคือกันใครพามาข้อยก็บ่จัก
โอ
แล้วก็มาทางข้อยหั้นน่ะ
้
ซี้แหละ
ก็คือตอนนี้น่ะกำลังสิเดินเรื่องเฮ็ดสำมะโนครัวเป็นสัญชาติอยู่ที่แล้วเนาะ
โดย โดย
คือว่ามา
อืม
สู่ขอต่อแขนแต่งงานกันว่าซั่นจ้ะ
อืม
ทางพี่ทำฮู้ทางพุ่นก็ทำฮู้
แม่น
เฮ็ดใบน้ำตาลบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับรู้
บ่แม่นทะเบียน
โดย
ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
หนึ่งมานะลาวเฮาน่ะ มันสิง่ายกว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งไทยเขาต้องมีบัตรประชาชนทุกคนเนาะ
โดย
บ้านเฮาน่ะก็มีสำมะโนครัวแล้วก็จดชื่อเข้าแบบนี้
โดยโดย โดย
ว่ามีอั่นครอบครัวจักคนแบบ
โดย
แม่นแม่นแม่น
มันสิง่าย
อย่างหนึ่งเราก็เป็นพม่าแล้วก็ไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็ถามเขาสัมภาษณ์เราก็เว้าความเตะความจริง
ง่ายกว่ากัน โดย
พอตามตรงหั้นนะตัวนะ
อ่า
เขาก็รับได้
โอ้
ซี้หั้นนะ
โดย
เอามาด้วยความดีมันบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โดย
คันว่ามาแล้ว
อยู่ไสก็คือกันเบิดนะบ่ไปซี้
สร้างความวุ่นวายบ่หรือจั่งใดมัน เออแบบมาแล้วอยู่นำบ้านนำเมืองก็บ่
โดย
ผิดบ่บ้านเมืองบัดนี้เนาะ
โดยอยู่ในบ้านในเมือง
ก็ดีแล้วเนาะคนฮักแพง
โดยอ่ะทั้งความรู้สึกของเอื้อยนี่บ่อยากคิดเมื่อเยี่ยมยามพ่อแม่อยู่บ้านแหน่บ่
พ่อแม่บ่ได้อยู่แล้ว พ่อแม่ตายเบิดแล้ว
เอื้อยน้องอยู่พุ่นนะบ่แม่นพ่อแม่กันเนาะ อืม
อยู่พู้นก็เหลือแต่อ้ายกับน้องชายก็เขาก็อยู่กับครอบครัวเขา
โอ้
ครอบครัวไผครอบครัว
ก็อยู่ดีมีแรงอยู่เนาะ
โดย
ก็ติดต่อทาง น้องสาวบ่หรือว่าทาง
โดยหลานสาว
หลานสาวอยู่ในกรุงเทพ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้อยากฝากมาหลิ้นนำบ่
โดย เพิ่นก็โทรมาเว้าเล่นอยู่
อ่าแบบบ่อยากมาหลิ้นเนาะ
ไปติดต่อมาหาอยู่เรื่อย
ก็อยากมาพี่ก็อย่าว่ายากเนาะ
มันยากเนาะ
ๆโดย
บ่เคยมาด้วยความบ่เคยมานี่ล่ะ
โดย
ก็เลยบ่มาโทรเล่นเอา
โดยโดย
เห็นหน้าเห็นตาก็วิดีโอคอลว่าซั่นซะ
โดย โดย
เนาะ
คุมื้อนี้มันทันยุคเนาะ
แม่นซุมื้อนี้ก็ทันสมัยทันยุคทันสมัยเทคโนโลยีเพิ่นก็
ถ้าเขาอยู่กรุงเทพก็คือว่าติดต่อหาได้อยู่ถ้าอยู่ประเทศพม่าก็คือจะยาก
อันนั้นพ่อแม่เนาะ อ๋อ
อันนี้เพิ่นให้อยู่กรุงเทพ
สัญญาณบ่ดีบ่
โดย
เป็นประมาณ
ติดต่อหายากเขาไม่ได้เล่นโทรศัพท์
โอ้อยู่พู้นนะเอ้ย
โดย
ต่อไปก็คือสิติดต่อกันง่ายอยู่บัด เพราะว่าทางน้องด่านสาวอยู่ไทยนี่เพิ่นก็มีเฟซทางบ้านเนาะ
โดย
อา
แต่ว่าสัญญาณทางพม่านี่สิอ่อนกว่าทางลาวอีก
อ๋อ
อินเทอร์เน็ตเข้าบ่ค่อยถึงซ้ำเนาะ
โดย
อืม
ผมว่าก็เดี๋ยวมันก็เจริญคือกัน
แม่นก็เดียวก็จะเดิน
บ่ได้มันคนละนั่นได้ คน
ต่างจังหวัด
ทางพม่านี่ก็เข้าทำงานไทยหลายเนาะ
โดยหลาย
อ๋อ เฮ็ดบัตรสปอร์ตมาคือกันบ่มาไทย
เฮ็ดคือกันนั่นแหละบางคนก็รับมาบ่มีบัตรแล้วก็รับมามาเฮ็ดบัตรอยู่พี่อยู่กรุงเทพพี่เฒ่าแก่เฮ็ดให้
เออ
อ๋อ
แต่ว่าบ่มีงบบ่มีทุนแบบที่ว่าสิเฮ็ดบัตรอยู่บ้านเนาะ
โดย โดย
ลักลี้มาก่อน
โดย
ดีอีหลีประเทศไทยเนาะรับได้ทุกประเทศเข้าประเทศเขาเนาะ
แม่น
สุดยอดอีกนั่น
ได้
ยอด บ่บอดเด้ความเป็นมาน่ะพ่อกับลูกกับเมียอยู่ไทยบ่
มาพี่นี่ทำธุรกิจหยังเนาะเอ้ยมาอยู่นำผัว
เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินข้าว
อืม
เฮ็ดนากินข้าว
เฮ็ดนาสองเทื่อบ่นี่เอื้อยนาแซงเฮ็ดบ่
โดย
โอ้
เฮ็ด
ต่อปีบ่
แม่นต่อปี
อ๋อ
สองเทื่อ
ถือว่าเก่ง
ถ้าบ่เฮ็ดสองเทื่อก็บ่กุ้มกิน
เอ้า
อืม
แสดงบ่หลายบ่
คนหลายบ่คนหลายบ่
ก็บ่ได้หลายดอก เราหาเงินบ่ได้เด้หาเงินบ่ได้แล้วก็เราเฮ็ดนาแล้วก็ซื้อปุ๋ยแล้วก็เราก็ไปดาว
อ๋อ
ເຮົາບໍ່ມີເງິນຊື້ເດ້ ໄປດາວແລ້ວກໍເຂົ້າຂຶ້ນເລົ້າ ແລ້ວກໍຂາຍເຂົ້າ ແລ້ວກໍໄປໃຊ້ໜີ້ເສຍນະ. ເຮົາຫາກິນແບບຊີ້ແຫຼະ ຢູ່ພີ້ຫາເງິນບໍ່ໄດ້.
บ่รู้จักความหาเลยเนาะ อยู่บ้านเราจักสิเฮ็ดหยัง
ໂດຍ ບໍ່ຈັກ ທາງຫາ.
สิหาจั่งใด บ่มีโรงจักรโรงงานแหน่ คนอยู่ไกลกว่าเพิ่นอยู่จักโรงงานก็ได้
บัดลูกเต้ากับผัวไปทางใดซุมื้อ
ລູກກໍໄປຫຼິ້ນຜົວອ່ອນນະ.
ลูกใหญ่เป็นบ่าวแล้วบ่เป็นใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว
ຜູ້ໃຫຍ່50ປາຍປີ ຜູ້ນ້ອຍ6-7ປີນີ້ແຫຼະ.
สุดยอดอีหลีเนาะ
ຜູ້ນ້ອຍ
แม่น
ความ
สิปลูกมันอีกบ่เอ่ย
ປູກກໍປູກບໍ່ຫຼາຍດອກ ປູກພໍໄດ້ໃຊ້ເງິນກັບໝູ່ຫັ້ນນາຈັກໜ້ອຍ.
สวนเก่าปีกายนี่บ่
ໂດຍ
พอมันเป็นราคาเนาะซุมื้อนี้เนาะ
ປູກຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ປູກກໍບໍ່ມີເງິນມີຄຳ ບໍ່ຈັກທາງຫາ ແລ້ວກໍປູກກັບໝູ່ຫັ້ນແຫຼະ ໝູ່ ປູກແລ້ວ ກໍປູກຢູ່ຊື່ໆ
แสดงว่า อยู่แบบคนลาวเราเองเนาะ
ໂດຍ
สุดยอดอีหลีนี่จังกันเนาะ
แม่น อยู่แบบ แม่น ลาวเราเอง
ความฮักความมักกันนี่ตั้งมันบ่เกี่ยวกับสัญชาติใดเด้อพี่น้องเนาะ
บ่ได้แบบว่าเกี่ยวกับพรมแดนเลย อยู่ใดก็มักฮักกันได้นะ
แม่ ขึ้นอยู่ที่ตัวของส่วนบุคคลเนาะแต่ละ
ໂດຍ
แม่น
คนขอเพียงแต่จิตใจสองคำสองฝ่ายเนาะ
ໂດຍ
แม่น อยู่ไสก็ได้ ความรักเป็นสิ่งที่ดีงาม
แม่
อยู่นำกันแล้วมีความสุข
ขนาด
อยู่ได้หมด
ໂດຍ
พ่อแพทย์นี่ยังให้กันคุมื้อ
<laughs>
เทียบใส่ลาวแฮ่งคนละประเทศเนาะ
ໂດຍ
โอ้ เพิ่นแฮ่งมักแพงกันดีแหล้วเนาะ
ໂດຍ
แบบอัน
เพิ่นอยู่ไกลมาหากัน
ซุมื้อนี้นี่กินข้าวกินน้ำกับหยังซุมื้อ
ໂອ້ ແກງໜໍ່ໝູແກງໜໍ່ໄມ້ໄປຊັ້ນ ແຫຼະ.
โอ้หน่อไม้ถุงบ่
ໂດຍ
แสดงว่าหน่อไม้ถุงไว้หลายเด้นี่
ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ
สุดยอดอีกอีมันก็เนาะ
แต่ว่าอยู่พู้นก็เคยเฮ็ดบ่ เฮ็ดไว้แบบนี้ก็ได้ อยู่บ้าน
ບໍ່ມີຢູ່ພຸ້ນ.
แล้วมาเรียนเฮ็ดอยู่ลาวนี่บ่
ໂດຍ
อ๋อ
และอยู่พุ่นนี่อาหารประจำมื้อนี่ต้องใช้หยังเป็นอาหาร อยู่ประเทศพม่ากินคืออยู่ลาวบ่
ຫາກິນ ກິນເຂົ້າເຈົ້າ ກໍກິນປູກິນປາກິນໄກ່ກິນໝູໄປຊັ້ນແຫຼະ.
กินก็คล้ายๆคือกันเนาะ
ຄືກັນນັ້ນແຫຼະ.
ได้หุงข้าวกิน
ກິນເຂົ້າເຈົ້າ ບໍ່ ໄດ້ກິນ
แต่ว่ากินข้าว
เจ้า
ເຂົ້າໜຽວ.
เจ้า แตกต่างกันที่ข้าวแม่น
บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะ
อยู่เมืองลาวแล้วกินข้าวเหนียว
อยู่ลาว
ໂດຍ
คุยลาบงัวเนาะ
แม่น คุยลาบงัว กินข้าวเหนียว
ໂດຍ
ฮักแพงกันคือข้าวเหนียวนี่แหละ
ໂດຍ
พม่าเนี่ยเขาสิขาวกว่าเขมรเนาะแม่นบ่
ພະມ້າກັບຂະເໝນນີ້ບໍ່ຄືກັນເດ້.
แม่นเขมรคนเขมรนี่แบบคนสีดำ
ຂະເໝນກໍວ່າຄືຂະເໝນ ພະມ້າກໍພະມ້າ ຢູ່ ຄົນລະ
คุณรู้ตรงไหนคุณเอก
ເວົ້າກໍເວົ້າບໍ່ຄືກັນ ຂະເໝນກັບພະມ້າ ກໍໄດ້.
แม่นๆ
คุณรู้ตรงไหน
บ่าวแอเรารู้จักคักที่มีลูกมีเต้าแล้วลูกเต้าก็เข้าโรงเรียนอยู่พี่เนาะ
ໂດຍ
มันก็เป็นแบบว่าเฮามาอยู่ตั้งหลักปักฐานแล้วก็มีพี่น้องอยู่พี่แล้วก็บ่อยากเมือบัดนี้
ໂດຍ ໂດຍ
นี่ล่ะพี่น้องเนาะความฮักความมัก
แล้ว
แม่
แม่น
ห้ามกัน
คนเฮาเว้าครอบครัวอยู่ไสแม่นมันอยากอยู่หั่นบ่ได้บ่ว่าไผเนาะบ่ว่าสัญชาติใดในโลกว่าซั่นไปเนาะ
ໂດຍ ໂດຍ
แม่น ความฮัก ว่าฮักแพงกันแล้วอยู่ไสก็พากันไปอยู่
แม่น
โดย
แม่น
ถึงสิทุกข์สิยากหรือว่าบ่มีกินพริกกินเกลือก็กินนำกันนั่นแหละความฮักแพงกัน
โดยโดย
ขอเพียงแต่สองคนเข้าใจกันเนาะ
แม่นขอเพียง
โดย
ผู้อื่นอยากมองแนวใดก็อย่าเนาะ
แต่สองคน อย่า
โดย
โอ้ สุดยอดอีหลีคู่นี้เนาะ
แม่นเรือนชานเพิ่นพากันสร้างกันหากันเฮ็ดกันจนนั่นเนาะ
หา อยู่ไทยบ่เงินคำเฮ็ดเรือนชาน
โดยหาอยู่ท้ายพู้นแหละ
อ๋อ
จะได้เฮือน
อืม
ทำงานอยู่ไทยจักปีเนาะ
โอ้ยประมาณ10ปลายปี
ผัว
10 ปลายปีเด้อ
ค่อยหากันมาอยู่พี่หากันได้3 ปี4 ปีนี่แหละ หากันมาอยู่บ่ค่อยมีเอง
4 ปี
ก่อนหน้านี้อยู่ไทยหมดเนาะ
โดย ก็มาอยู่แล้วก็มาอยู่กับลูกแล้วก็พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยู่บ่มีแล้วก็มา
อืม
ได้ขายมังไม้อยู่เขตใดเนาะ
ตอนพบพ้อกัน
เบิ่งกะปิ
บางกะปิเดอะมอลล์ลาดพร้าวนี่บ่
โดยโดย
อ๋อ
แม่
สุดยอดอีหลี
เฮียบอสเคยไปบ่
เคยอยู่
เคยไปชื่อ ผลไม้นำอยู่บ่จักจื้อบ่จัก
บ่แน่นะเนาะเพราะว่าเมียบ่าววัดนี่ขายเสื้อผ้าอยู่เดอะมอลล์เด้
<laughs> เห็นแล้วก็บ่จื้อแหล้วเนาะคงบ่รู้จักกันบ่เคยเห็นกันจักเทื่อ
พ่อกับเพิ่นอยู่หั่นแล้วบ่าววัดก็ไปเที่ยวนะ เอ้ย
มื้อหน้าต้อง
แม่
นี่ สุดยอดได้ฟังเรื่องราวของทางด้านเอื้อยจิเพิ่นกันเนาะ
โดย
แม่
สระอิจอจอบ่
นี่
สุดยอดอีก
ได้ฟังเรื่องราวก็ถือว่า เป็นตายินดี
เป็นตา
แม่
โดย
ยินดีแล้วก็เป็นตาแบบว่าเอาเป็นแบบอย่างน่ะความรักเนาะบ่ว่าสิอยู่ไสก็อย่าพี่น้องเอ้ย
ก็
โดย
แบบว่า
อยากให้
ฝ่าฟันไป ทุกอุปสรรคแหละ
ขอเพียงแต่จิตใจเนาะ
แม่น
โดย
จิตใจให้เข้าใจกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย
มาอยู่พี่ก็จนบ่อยากกลับบ้านแล้วว่ะ
โดย
หักหลายเนาะ
แบบความรักแพงกันก็เนาะ
จนมีลูกมีเต้าเนาะ
มาอยู่พี่ก็ แม่นอยู่พี่ก็มีความสุขดี
โดย
เอ้าว่าได้บัดนี้ทีมงานได้เฮา เนาะ
โดย
ถือว่าพอสมควรอะไรนี่
โดนพอสมควรเนาะ
โดย
อัปเดตมาเล่าเรื่องราวสู่กันฟังกันเนาะ
โดยโดย
แม่น
ถือว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึงที่ ต่างสัญชาติเนาะ
รัก แม่นรักกันแบบข้ามทวีป
โดย
พ้อกันอยู่ไทย
เดี๋ยววีบ
พ้อกันอยู่ไทย
เนาะ
เดียวกันแล้ว
ฮะ
ทวีปเดียวกัน
เออ ต่างพรมแดนเนาะ
ต่างแม่
ความหักไล่พรมแดนเอาโอเควันนี้เนาะจังได๋ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆที่
แม่น
โดยโดยโดย
อันนั้นเนาะที่มาให้สัมภาษณ์
เล่าเรื่องราวเนาะ
แม่น
โดย
เล่าเรื่องราวให้ฟัง
สัมภาษณ์กันว่าซั่นซะเดี๋ยวมื้อนี้ทางทีมงานสิได้ขอตัวเด้เอื้อยเนาะขอบใจหลายๆมื้อนี้เนาะ
โดยโดยโดย
สบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดีกู
มีใบ10มีแต่ใบแสนเนาะ
เปิดครับ
เอา
มา
ได้เติมกันไป
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำใจน้ำใจ
ขอให้เพิ่นได้
ขอให้เพิ่นซื้อ
เกลือเป็นนวดเนาะ
มาเติมเงิน มาเติมเงินไว้คุยกับหลานช่วย
คือว่าเติมเงินเด้อเอ้ยฮะ
ขอบใจละลาย
หลานสาว
คือว่าเติมเงินเด้อ
เด้อเจ้าสวัสดีสบายดีอยู่ดีมีแรงเด้อ
โดย
คือกันคือกันเลยคือกัน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอยู่ลาวกะเฮือนซานบ้านช่องกะหลังใหญ่ได๋พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกะเก็บหาสร้างนำกันกับแฟนเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย กะดีอกดีใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะ กะประเทศลาวเฮาก็ยินดี ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศลาวเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าทางต่างประเทศหรือว่าทางใดก็ได้เนาะพี่น้อง มาฮักแพงพี่น้องกันเนาะ เพราะว่าวัฒนธรรมก็คล้ายๆ กันพี่น้องเอ้ยเนาะ คล้ายๆ กัน บ่ว่าอยู่ไสก็คือกันพี่น้องเอ้ย วัฒนธรรม โอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแอร์ไชยบุรีก็สิได้ขอตัวจบคลิปลาไปก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ แต่ว่าเพิ่นก็ดินดอนตอนหน้ากว้างอยู่ได้พี่น้องนะ เพิ่นมาอยู่พี้กันเนาะพี่น้องเอ้ย นี่นะ เฮือนญาติพี่น้องเพิ่นก็หลาย ใกล้ๆ กันพี่น้องเอ้ยนะ ใกล้กัน โอเคเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแอร์ไชยบุรีก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักแพง หรือว่า FC ที่ <coughs> น่าฮักของบ่าวแอร์ไชยบุรีหมดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว มื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี